เหมือนมาร่วมงานเรื่องนี้ก็เหมือนแบบสยบข่าวที่ก่อนหน้านี้เรามีเหมือนว่ามีปัญหากับพี่ต้อหรือเปล่า
ค่ะ วันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อจริงๆไม่เคยมีปัญหากับพี่ต้อนะคะพี่ต้อน่ารักมากแล้วก็ให้โอกาสดีๆเสมอค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าร่วมงานกันอย่างสบายใจเนาะ
สบายใจและมีความสุขมากค่ะดีใจที่ได้กลับมาเจอกันอีกค่ะ
ค่ะเรื่องนี้ถือว่าพลิกบทบาทครั้งยิ่งใหญ่ร้ายเลย
พลิกบทเพราะว่ามันเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งบทที่พี่ต้อเองก็แนะนำว่ามันท้าทายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็มีอะไรให้เราได้เล่นได้ลองดูเปลี่ยนจากบทอื่นๆที่เราเคยเล่นดูอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ร้ายแบบปรี๊ดแตกวินแตกอะไรขนาดนั้นแต่ก็คือดูมีเหตุผลแล้วก็มีเหตุผลของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะพยายามเต็มที่ให้ดูสมบทบาทในส่วนนั้นมากที่สุดละกัน
หลายๆคนก็ติด
ฉันว่าตัวละครเขาก็มีเสน่ห์นะคะแล้วก็มันก็เป็นร้ายแบบที่บอกว่ามีเหตุผลคือตัวละครไม่ได้มีอะไรมาก่อนจนวันหนึ่งที่พอมีแล้วเนี่ยก็เหมือนกับมีความทะเยอทะยานมีความอยากได้อยากมีความแข่งแย่งมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เหมือนกับชีวิตจริงอะไรเงี้ยค่ะมันก็สะท้อนในหลายๆแง่มุมนึงซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้เขาก็จะมีจุดจบของเขาซึ่งมันก็น่าจะเป็นบทเรียนที่ดีได้อะไรเงี้ยค่ะก็ดูแบบ เรียกว่าไงดีครบรสละกันค่ะ
พี่แพนคิดว่าเรื่องนี้จะดังเปรี้ยงเหมือนนางเอกคนอื่นไหมคะที่เขาแบบพลิกมาเล่นร้ายอะไรอย่างเงี้ย
เราทำเต็มที่แล้วกันค่ะ
ค่ะ ต้องรอดูเนาะ
ต้องรอดูฝากติดตามด้วยแล้วกันกับปีกมงกุฎค่ะ
ค่ะ
เครียดไหมคะสำหรับการพลิกบทบาท
ก็เดี๋ยวคงต้องคุยกับพี่ต้อค่ะว่าเดี๋ยวตอนที่จะเริ่มถ่ายแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงดีเพราะว่ามันค่อนข้างมีพัฒนาการของตัวละครมีตอนเป็นเด็กก่อนแล้วก็ตอนที่โตขึ้นมาแบบเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็คงต้องดูว่าเอ๊ะจะเล่นไปในทิศทางไหนดีจะร้ายแบบไหนจะแบบนิ่งหรือจะแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวต้องดูกันค่ะ
จะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่ครับพี่
คิดว่าน่าจะภายในเดือนนี้นะคะคงได้เริ่มค่ะ
ก็น่าได้ดูกันภายในปีนี้เนาะ
ใช่ ภายในปีนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าจะพยายามค่ะ
น้องแป้งถามถึงละครอีกเรื่องนึงเนาะล่าสุดมันมีข่าวมาว่าแบบอาติตาตอนแรกเรานับเล่นอะไรอย่างเงี้ยพี่เวียเขาก็เลยมาลงแต่พอเหมือนเราถอนตัวปุ๊บพี่เวียก็เลยถอนออกด้วยเหมือนกัน
ได้จ้ะ จริงๆอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับทางช่องเลยอะค่ะคือแพนแค่เห็นแต่ list ละครแล้วก็แต่ว่าสุดท้ายแล้ว final เนี่ยช่องเขาก็สรุปเองก็ไม่แพนไม่ได้ทราบเรื่องอะไรค่ะ
แสดงว่าตอนแรกมีติดต่อเข้ามาด้วยเหมือนกัน
ก็มีถามในเรื่องของละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยินดีทุกเรื่องหรือว่ามีบางเรื่องที่เลือกไว้แล้วบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับทางช่องอะค่ะ
ค่ะ
มีข่าวเหมือนว่าคุณแม่เป็นคนบอกให้เราถอนตัวเงี้ยพอหลังจากทราบว่าพี่เวียขอมาเล่น
อ๋อเรื่องนี้ไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบเลยว่าตัวละครจริงๆที่ตอนนี้เล่นคือใครอะไรเงี้ยค่ะ
แบบนี้สักวันหนึ่งจะมีโอกาสมาได้ประกบคู่กันเพื่อสยบข่าวอะไรอย่างเงี้ยได้อีกไหมคะ
ก็คงต้องแล้วแต่ทางช่องค่ะ
แต่ว่าถ้ามีติดต่อมาก็โอเค
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ค่ะ
<laughs> ถามถึงเรื่องหัวใจนิดนึงล่าสุดวันวานยังหวานอยู่เห็นไปร้องเพลงคู่กันมา
ค่ะ ค่ะเกือบแย่นะคะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ก็ถือว่าเป็นแบบต้อนรับปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็รายการวันๆก็น่ารักเสมอทั้งกับแพนกับพี่หมีนะคะเราก็เลยเหมือนกับไปร่วมอยู่ใน
ค่ะ
part หนึ่งของรายการในวันนั้นด้วยก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าเป็นครั้งแรกของพี่หมีเลยที่ได้ร้องเพลง
ใช่ค่ะเครียดมากเกรงมากแล้วก็ ก็พยายามกันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็โอเคค่ะ
มีติวเข้มอะไรเป็นพิเศษไหมคะฝึก
ซ้อมร้องเพลงเนี่ยแหละค่ะคือเป็นเพลงที่เราไม่เคยร้องมาก่อนเลยคือฟังจนคุ้นหูแต่ว่าไม่เคยได้ร้องจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันร้องยากมากเลยนี่ต้องมาร้องด้วยกันพี่หมีก็กุมขมับกันไปหลายครั้งเหมือนกันค่ะ
เออ เออมีแบบเข้าคาราโอเกะร้องกันคู่กันอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
ไม่เลยเวลาแบบเฉียดฉิวมากอะไรเงี้ยค่ะก็มาลองฟังดูแต่พี่ๆในรายการก็น่ารักก็อ่ะมีเนื้อมีอะไรแบบตัวใหญ่มากอะไรเงี้ยค่ะพี่หมีก็ร้องไปถอยไปเอ๊ะจะยังไงดีแต่ก็โอเคก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ
แต่ว่าหลายคนบอกว่าหวานมากวันนั้นดูจากเทปแล้ว
เรียกว่าต้องเป็นงานต้องช่วยกันนะ
เออ
<laughs> ไม่มีใครช่วยใครได้เลยก็เลยต้องหันหน้ามาช่วยกันเลยค่ะ
แบบนี้จะมีข่าวดงข่าวดีเลยไหมคะพี่ปีนี้
<laughs> เราไว้ค่อยว่ากันดีกว่าค่ะเนาะเนาะเนาะเราตอบกันมาหลายครั้งแล้วค่ะก็ยังไงเดี๋ยวไว้ถ้ามีอะไรเนาะแล้วเราค่อยบอกแบบเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนั้นกันดีกว่าค่ะ
แพนแต่เดี๋ยวขอถามถึงเรื่องสัญญานี้มีข่าวว่าเดี๋ยวอีก2 ปีข้างหน้าเดี๋ยวเราจะแบบเป็นอิสระแล้วอะไรเงี้ยมีแผนอะไรไว้ไหม
ไม่ได้ plan เลยค่ะก็เพราะว่าตอนนี้เองก็ยังมีละครที่ถ่ายอยู่แล้วก็กำลังจะเริ่มถ่ายด้วยก็เดี๋ยวคงทำงานของเราตรงนี้ก่อนนะคะ
งงไหมครับแบบว่างงไหมว่าทำไมมีข่าวมีทำนองนี้ออกมาอีกแล้วเรื่องแบบเป็นอิสระ
กับ
ก็จริงๆทุกวันนี้ในโลกของวงการบันเทิงมันก็กว้างอยู่แล้วแล้วก็การทำงานมันก็ เหมือนไร้พรมแดนไร้ขอบเขตอยู่แล้วนะคะก็จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรนะคะแพนก็ยังทำงานตามปกติค่ะ
กับสัญญาทางช่องเองตอนนี้เราเซ็นไว้ยังไงอะคะแพนที่ต่อ
จริงๆก็ต่อจากเดิมมา1 ปีค่ะก็น่าจะไม่น่าจะเป็นปีหน้าค่ะ
เราลุ้นกันต่อไปเราลุ้นกันต่อ
ติดตามกันต่อไปค่ะ <laughs>